สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ ก็ปิดปีกผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ ซึ่ง สอง สัปดาห์หลังมานี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นคล้ายๆรูปแบบของ hammer มาต่อเนื่องนะครับ ก็จริงๆเรา เราเห็น hammer ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับ แต่ก็ยังไม่ฟื้นนะครับ ยังลงมาต่อนะครับ แต่การลงมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เพราะว่ากราฟรายสัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดเราถอยออกไปดูเนี่ย key แนวรับหลักเนี่ยที่เราคุยกันก็แถวประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย low เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ก็คือแบบเกือบๆแล้วล่ะนะ เกือบๆจะปิดละนะครับ ก็ในภาพรวมเนี่ยเราก็มองว่า downside ก็จำกัดแล้วนะครับ ตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตรงนี้เราก็ oversold กันมานานแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งจะมาเกิด candle กลับตัวในช่วง week สอง week หลังแค่นี้นะครับดังนั้นนะครับในภาพรวมเนี่ยเราก็คงมองรอบของการเกิด technical rebound นะครับ แต่ที่เราไม่ค่อยชอบดูกราฟ week มากนะครับ เนื่องจากว่าเวลากราฟ week เนี่ยนะครับ แค่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับ บางทีมันก็คนก็รู้สึกว่าโอ้โหมันรอนานจังเลยนะครับ ตั้งห้า ตั้งห้าวันทำการนะกว่าจบไปถึง week นะครับ ก็มาดูที่กราฟ day กันดีกว่านะครับ สำหรับตัวของกราฟ day เนี่ยนะครับ ตอนนี้สัญญาณบวกก็เริ่มจะกลับมาแล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับสัญญาณบวกของกราฟ day ก็คือการตัดขึ้นของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เหนือเส้น Signal Line นะครับ ตรงนี้มีการตัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งละสำหรับตัวของในกราฟ Day นะครับ ซึ่งการที่มันตัดขึ้นมาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ควรต้อง rebound กลับมาแถวเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันได้นะครับ เพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันเนี่ยถ้าดูรอบที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ที่มัน test รอบที่แล้วคือแถวนี้นะครับ คือช่วงประมาณต้นเดือนธันวานะครับ คือตั้งแต่นั้นเนี่ย ไม่เคยกลับมาเลยนะครับ สังเกตเส้น ยี่สิบ วันเนี่ยไม่เคยกลับมาได้เลยนะครับ แต่ก็สังเกตว่าตอนที่มันจังหวะที่แบบเริ่มหลุดแล้ว กลับมาไม่ได้เนี่ย คือตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เพิ่งเป็นลบใหม่ๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่โซนที่ค่อนข้างต่ำและเริ่มมีการตัดขึ้น ผมก็เลยคิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยในรอบถัดไปเนี่ยอย่างน้อยน่าจะมาแถวเส้น ยี่สิบ วันเนี่ยหรือขึ้นมาปิด gap ที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง ได้นะครับ อันนี้คือกราฟรายวันนะครับ ก็คือมองแถว หนึ่งสองหนึ่งสอง แต่ว่ามันก็ต้องมองเป็นทีละ step แหละนะครับ คือถ้าเกิดเราก็มามองกราฟราย สามสิบ นาทีกันต่อว่ากราฟราย สามสิบ นาทีเป็นยังไงบ้างนะครับ คือกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยก็มี pattern เชิงบวกเกิดขึ้นนะครับ pattern ของกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยคือ descending triangle นะครับ แล้วก็มีการ break out ขึ้นมาในช่วงประมาณช่วงเที่ยงนะครับของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้น break descending ขึ้นมาได้เนี่ยเราคงต้องมองบวกนะครับ สำหรับเป้าหมายแรกเนี่ยก็คงมองแถวประมาณช่วง เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ประมาณช่วง หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ส่วนแนวรับเนี่ยก็โซนประมาณ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพ week นะครับ ภาพ day แล้วก็ภาพราย สามสิบ นาทีเนี่ยก็ถือว่ามองเป็นเชิงบวกหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวได้ดีในสัปดาห์ที่แล้วสังเกตว่าเป็นหุ้นในในโซนต่ำๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาต่อที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับ Future ก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันก็เหมือนกับตัวของ Set Index แหละนะครับคือ เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีการตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็มี long อยู่ด้านบนนะครับ ตั้งแต่ แปดร้อย ละนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ละนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยวันศุกร์เนี่ยน่าจะได้เจอกันนะครับในตัวของ webinar Zone Trading นะครับ น่าจะช่วงวันศุกร์ถ้าน่าจะเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะได้เจอกันในวันนั้นนะครับ มีอยู่แล้วก็ถือต่อนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยตรงนี้เล่นอะไรเนี่ยผมว่าผมก็ยังมองเล่นฝั่ง long อยู่นะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็เพิ่งตัดขึ้นดังนั้นก็สามารถเล่นฝั่ง long กลับขึ้นมาได้สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับแนวเป้าหมายเนี่ยถ้าเกิดเราดูในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยก็คงมองตรงเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก่อนที่ประมาณช่วง เจ็ดห้าหก นะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวนี้กันนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ทุกวันทุกวันเสาร์นะครับ เราก็จะมีการออกตัวของ Market Breadth ที่มันเป็นระดับ global นะครับ คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเป็นประเทศของสหรัฐนะครับ จะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยตอนนี้เนี่ยจากที่มันเคยเป็นสีเขียวมาตลอดเนี่ยสัปดาห์ก่อนหน้าเริ่มมีสีขาวแล้วเริ่มเตือนเราว่าเส้นสองร้อยอาจจะหลุดนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลุดเส้น สองร้อย ดังนั้นภาพตรงนี้เป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้เนี่ยหุ้นสหรัฐเนี่ยอาจจะมี rebound ได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่า อาร์ เอส ไอ มัน oversold แต่ว่าถ้ามัน rebound ไม่ผ่านเส้น สองร้อย เนี่ยภาพตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นมันจะเป็นการ rebound เพื่อจะถอยลงมามากกว่านะครับ ส่วนตลาดหุ้นพวกฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังเป็นสีเขียวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ตลาดหุ้นฮ่องกงก็ key สำคัญก็เหมือนเดิมแหละนะครับ ย่อมานะครับยก low เนี่ยเราก็มองเป็นการย่อขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าสีเขียวเนี่ยก็น่าจะสีเขียวอีกสักระยะเลยแหละ เพราะว่าเส้น สองร้อย ก็อยู่ตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็หุ้นที่ยืนเหนือเส้น สองร้อย ก็มีตั้ง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะมากในตัวของตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวของราคาทองคำแล้วกันนะครับสำหรับทองคำนะครับล่าสุดก็คือทำ new high ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราสามารถหลบได้ทันสำหรับตัวราคาทองคำนะครับเพราะก่อนหน้านี้เล่นฝั่ง short มาลงมาตรงนี้เกือบจะร้อยจุดนะครับก็ได้ไปรอบหนึ่งเวลา rebound ขึ้นมาแถวเส้น ยี่สิบเนี่ยเราก็เน้น short ใหม่นะครับแต่จะเห็นว่าเราเริ่มสังเกตว่ามันมีสิ่งที่มันแปลกๆเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ดเนี่ยที่เวลาชนเส้น ยี่สิบเนี่ยเริ่มปรับตัวลงเนี่ยถ้าเกิดมันจะลงเนี่ยมันควรควรจะลงไปเลยนะครับแต่เห็นว่าตอนวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยมันมีการปรับขึ้นมานะที่ผมบอกว่าผมไม่ bear ละผมอย่างน้อยผมปรับมาเป็นเป็นกลางนะครับแล้วสุดท้ายทองคำเนี่ยก็ขึ้นทำ new high ขึ้นมาได้นะครับคือทองคำโดยรวมผมก็ยังไม่ไม่ได้ bull นะครับคือผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเล่นทองคำเนี่ยนะครับไปเล่น silver ดีกว่านะครับเหตุผลนะครับก็คือเรื่องของ gold and silver ratio นะครับอันนี้คือ gold and silver ratio นะครับก็เป็นราคาทองคำเนี่ยนะครับหารด้วยราคา silver เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย มันอยู่ที่กรอบบนละนะครับอยู่ที่กรอบบน ถ้าอยู่ที่กรอบบนเนี่ยนะครับก็แปลว่าราคาทองคำเนี่ยมันแพงถ้าเทียบกับตัวของ silver นะครับซึ่งกรอบนี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันก็วิ่งในกรอบนี้นะครับคือถ้าเกิดอยู่ที่กรอบล่างเนี่ยทองเนี่ยจะน่าซื้อกว่า silver นะครับถ้าอยู่กรอบบนเนี่ย silver เนี่ยจะน่าซื้อกว่าทองนะครับเราเลยมองว่าถ้าเกิดใครเก็งกำไรพวกราคาโลหะเนี่ยนะครับตัวของ silver เนี่ยมันก็คงมีสัญญาณบวกที่ชัดเจนกว่านะครับสัปดาห์ที่แล้วเราก็มีการคุยไปว่ามันมีการเกิดการเกิด pattern ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือตัวของ symmetrical triangle นะครับที่เริ่มเบรกขึ้นมาตอนที่ สิบเอ็ด นะครับตอนนี้ก็ขึ้นได้ต่อเนื่อง จะเห็นว่ามันก็ยังไม่ถึง high เดิมนะครับเราก็เลยมองว่า silver เนี่ยมีพื้นที่ในการที่จะขึ้นได้มากกว่าตัวของราคาทองคำนะครับเรื่องนี้ก็สามารถย้อนไปดู chart perspective สัปดาห์ที่แล้วได้นะคุณกล้าเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับในตัวของ gold silver ratio มาต่อกันที่ Product ถัดมานะครับก็คือตัวของราคาน้ำมันดิบ ไนเม็ก นะครับสำหรับราคาน้ำมันช่วงนี้ระยะสั้นก็น่าจะเห็นการ ฟื้นตัวได้นะครับก่อนหน้านี้เราจะมองน้ำมันเนี่ยเป็น sideway down มาตลอดนะครับแต่ตอนนี้ภาพมันเริ่มดีขึ้นเพราะว่า มันเริ่มมีการตัดขึ้นของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับแล้วราคาเนี่ยยืนไม่หลุด low เดิมดังนั้นตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมันเลยมีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นไปนะครับแต่เราก็ต้องค่อยๆดูเป็นการเป็นระยะแหละนะครับคือจุดแรกเนี่ยฟื้นให้เบรกเส้น ยี่สิบ ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับจุดที่สองย่อมาแล้วให้มันมีการยก low นะครับนี่ก็ถึงจะเป็นการฟื้นตัวที่มันยั่งยืนมากขึ้นนะครับนี่เป็นแนวโน้มของราคาน้ำมัน ส่วนแนวโน้มค่าเงินนะครับค่าเงินบาทก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับแต่พยายามให้ดู สามสิบสามจุดห้า ไว้ในสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเซ็ตจะฟื้นได้ดีๆเลยเนี่ยนะครับค่าเงินบาทต้องหลุด สามสิบสามจุดห้า ลงมาให้ได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวของ อ่า Technical Trading Port แล้วกันนะครับสำหรับตัว Technical Trading Port เนี่ย อ่าก็จะเห็นว่าเราเริ่มต้นปีมาเนี่ยมันไม่ดีนะครับเราเริ่มต้นปีมาไม่ดีแต่ช่วงหลังเนี่ย อ่าสองสัปดาห์หลังเนี่ยคือเราแบบขึ้นมาแบบดีมากนะครับจะเห็นว่าเราเริ่มต้นปีมาเนี่ยเราก็ลงอย่างเดียวเพราะเซ็ตมันก็ลงนะครับแล้วก่อนหน้านี้เราลงมากกว่าตลาดด้วยซ้ำนะครับก็คือสังเกตพอร์ตของเราเส้นสีฟ้านะครับตัวเซ็ตร้อยเนี่ยคือเส้นสีส้มนะครับก็ลงแบบลงมาทั้งคู่เลยนะครับแต่จุดเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นในสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือเรายึดมั่นในหลักการเดิมแหละนะครับว่าเราคิดว่าสุดท้ายเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเกิด mean reversion ขึ้นนะครับซึ่งพรุ่งนี้เราคิดว่าจะเกิด mean reversion เนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้แรงกว่าตลาดนะครับเราสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นมาจริงนะครับก็เลยทำให้สังเกตว่าถึงแม้เซ็ตร้อยจะยังลงมาอยู่เนี่ยแต่ พอร์ตของเราเนี่ยพุ่งขึ้นแบบเยอะมากในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้เราเหลือติดลบแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับในขณะที่เซ็ตร้อยเนี่ยยังติดลบอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออยากให้เห็น ให้เห็นภาพโดยรวมเนี่ยว่าเราคงไม่สามารถชนะตลาดได้ได้ตลอดเวลาหรอกนะครับก็คือช่วงที่มันแย่เนี่ยเราก็แย่ด้วยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงที่มันเริ่มจะกลับมาดีเนี่ยนะครับเราก็จะฟื้นออกมาเองนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็บวกไป สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เซ็ตร้อยเนี่ยยังติดลบอยู่นะครับอ่ะเหตุผลที่เราสามารถบวกขึ้นมาได้เนี่ยมีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของ เอส ซี จี พี นะครับซึ่งเรามองว่ามันแบบ มันอยู่ต่ำมากนะครับมันอยู่ต่ำมากเนี่ยเราเห็น เอส ซี จี พี เนี่ย เอส ซี จี พี มันอยู่ต่ำมากมันมี gap ด้านบนเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่า gap ตรงเนี้ยสุดท้ายมันจะกลับมาปิดนะครับแล้วก็อาจจะรอนานนิดนึงแต่สุดท้ายก็กลับมาปิดได้นะครับก็ปิดที่ สิบหกจุดสี่ ก็เลยชน target ไปสำหรับตัวของ เอส ซี จี พี นะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับก็ประคองประคองนะครับคือ Global ก็บวกนิดหน่อย K-Bank ก็บวกนิดหน่อย เอส เจ ดับเบิลยู ดี ก็บวกนิดหน่อยนะมี B-Grim เนี่ยที่ติดลบนะครับ เราก็มาดูการปรับพอร์ตกันนะครับคือหุ้นที่เราออกเนี่ย เอส ซี จี พี เนี่ยคือมันชน target มันต้องเอาออกนะครับแต่หุ้นที่เราออกอีกสองตัวเนี่ยคือตัวของ K-Bank กับ B-Grim ถามว่าสองตัวนี้ยังมีโอกาสจะฟื้นไหมมันยังมีโอกาสจะฟื้นนะครับแต่แค่ช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงของการเลือกนะครับเราก็อยากได้หุ้นที่มันอยู่โซนแบบต่ำแบบมากๆมากกว่านะครับเพราะว่าเวลามันฟื้นเนี่ยมันมีโอกาสจะฟื้นเร็วกว่าเราก็เลยเอาออกนะแต่ถามว่าอ่าถ้าใครมี K-Bank B-Grim เนี่ยแล้วแบบใคร trading อยู่เนี่ยถามว่าถือได้ไหมก็ถือได้นะครับคือไม่ได้เห็นว่าโอเคหุ้นออกจากพอร์ตเราเนี่ยต้องขายทิ้งนะครับเพราะว่าอ่าถ้าเกิดเล่นตามพอร์ตโอเคต้องขายทิ้งแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เล่นตามพอร์ตเนี่ยนะครับถามว่าต้องขายทิ้งไหมไม่จำเป็นนะครับเราแค่พยายามเลือกตัวที่มันดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายเงินก็จำกัดถูกไหมครับเรามีเม็ดเงินได้แค่ซื้อได้แค่ห้าตัวนะครับเราก็เลยเอาตัวต้องยอมสละบางตัวออกเพื่อจะมาถือตัวใหม่นะครับก็สามตัวนี้เป็นตัวออกแล้วตัวเข้าใหม่ก็จะเป็น บี พี พี นะครับมีสวัสด์แล้วก็ตัวของ Tasco นะคือถ้าไปเปิดกราฟดูเนี่ยจะเห็นว่าโซนต่ำทั้งนั้นนะครับก็คือเราเราคิดว่าช่วงนี้หุ้นโซนต่ำน่าจะฟื้นได้ดีกว่านะครับก็เลยเป็นไอเดียในการปรับพอร์ตในช่วงนี้นะครับโอเคมาต่อกันที่หุ้นแนะนำนะครับสำหรับหุ้นแนะนำวันนี้นะครับตัวแรกก็เป็นตัวของ ไทยออยล์นะครับ TOP ไทยออยล์นี้ก็มีการ กลับตัวต่อเนื่องนะครับคือตอนวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยอันนั้นเป็นการ call ในภาพราย weekly นะครับแต่นี้เป็นการ call ในภาพราย daily นะครับเพราะว่าตัวของภาพราย daily เนี่ยมีการ break ผ่านกรอบ downtrend channel ขึ้นมาดังนั้นก็เป็นสัญญาณบวกเป้าหมายคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับแนวรับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบห้า บาท ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ BJC สำหรับ BJC ก็จะเป็นกรอบ sideway down นะครับเป็นกรอบ sideway down แต่มันก็เวลาแตะ กรอบล่างเนี่ยมันก็ชอบมี divergence นะครับก็ rebound ขึ้นไปรอบหนึ่งตอนเดือนกุมภานะครับแต่ไม่ผ่านกรอบบนก็ถอยมาใหม่ในเดือนมีนานะครับแต่ก็ยังเหมือนเดิมก็คือลงมาก็ยังเกิด divergence อยู่ดังนั้นก็มองการฟื้นตัวสำหรับ BJC แนวรับ ยี่สิบจุดเจ็ด stop loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบจุดสี่ เป้าหมายคือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสองจุดสี่ สำหรับ BJC ตัวถัดมานะครับก็คือตัวของ SAPPE นะครับซึ่งตัวนี้เราก็มองว่าราคาก็ลงมาค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับตั้งแต่หลุดเส้นสองร้อยมาจากเก้าสิบบาทเป็นหุ้นที่แบบฮอตฮิตมากในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไหลลงมาเนี่ยว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละแต่ตรงนี้มันก็ลงมาค่อนข้างจะลึกไปแหละนะครับ อาร์ เอส ไอ มันก็ oversold นานละอ่ะ candle เริ่มมีการกลับตัวบ้างดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเกิดรอบของการฟื้นตัวสำหรับ SAPPE แนวรับ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สามสิบสี่ เป้าหมายคือ สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสาม สำหรับตัวของ SAPPE นะครับ แล้วเรามาต่อกันที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับซึ่งหุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ยเราคงเน้นเรื่องของการ break out นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการ break out รูปแบบอะไรบ้างนะครับสามตัวในเซ็ตร้อยที่เป็นแนว break out เนี่ยคนละแบบกันหมดเลยนะครับตัวแรกคือ GFPT นะครับอยู่โซนต่ำฟอร์มเป็น descending triangle นะครับตัวนี้รอเบรกนิดนึงคือประมาณ แปดจุดสามห้า นะครับถ้าผ่านได้ก็จะเป็นสัญญาณบวกเป้าหมายคือ แปดจุดเจ็ดห้า แล้ว เก้าจุดหนึ่งห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปด บาทสำหรับ GFPT ตัวถัดมาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่คนละ แบบกันก็คือตัวของ WHAUP นะครับอันนี้จะเป็น ascending triangle นะครับตอนนี้กำลังจ่อๆแนวเบรกอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดสอง ทะลุผ่านได้ก็เปิดสัญญาณบวกมาที่ สามจุดเก้า ถึง สี่ บาทนะครับแนวรับคือ สามจุดเจ็ด stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามจุดหก สำหรับตัวของ WHAUP นะครับแล้วตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของ ASK นะครับอันนี้ก็เป็น pattern classic นะครับก็คือ inward head and shoulder นั่นเองนะครับตอนนี้ล่าสุดก็มีการ break แนว neckline ขึ้นมาแล้วนะครับก็ยัง break มาไม่ไกลนะเพราะจุด break คือประมาณใกล้ๆตรง เจ็ดจุดห้า เราก็เลยให้ เจ็ดจุดห้า เนี่ยแหละเป็นแนวรับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่าช่วง เจ็ดจุดสาม นะครับเป้าหมาย คือ แปด บาทแล้วก็ แปดจุดสี่ นะครับก็ครบสำหรับ หุ้นแนะนำทางเทคนิคทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าหุ้นในเซ็ตร้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็น mean reversion อยู่นะครับแต่หุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ break out นะครับ โอเคถัดมาเราก็มาดูที่คำถามกันนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ G-able นะครับก็ G-able ก็ อ่าก็เริ่มฟื้นละนะครับตัวนี้เราคุยกันตลอดนะครับว่าเส้นยี่สิบคือแนวรับเส้นสองร้อยคือแนวต้านก็ถ้ามีก็ ซื้อตรงเส้นยี่สิบนะครับถ้าเราก็รอขายตามเส้นสองร้อยยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ส่วนถัดมาเป็นตัวของ แอล ที เอส นะ แอล ที เอส เนี่ยสัญญาณ สัญญาณค่อนข้างจะแย่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันลงมาเนี่ยเวลาเราเห็น candle กลับตัวเนี่ยปกติเนี่ยตัว แอล ที เอส เนี่ยเวลาเจอ candle กลับตัวเนี่ยมักจะ rebound ได้นะครับแต่การว่าล่าสุดเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยที่มี candle กลับตัวแท่งนี้เนี่ย มันไม่สามารถ rebound ได้แล้วเกิดแรงขายเนี่ยถ้าดูแต่ body เนี่ยเป็น engulfing เนี่ยคลุมมาเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็ปรับตัวลงมานะครับก็แปลว่าถ้าเกิดมันลงมาแบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่า ไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับเราต้องรอการทำ pattern อะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่ก่อนเพราะว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าไม่มี divergence ด้วยนะครับแล้วแนวรับมันก็ยังไม่ค่อยจะชัดมากนะครับไอ้ หกจุดสอง เนี่ยก็ถือเป็นแนวคร่าวๆเฉยๆสำหรับตัวของ แอล ที เอส นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันกึ่งกึ่งของ sideway down อยู่นะครับเป็นกึ่งกึ่งของ sideway down อยู่คือมันก็มีจังหวะ พยายามโดนดึงหลุด low นะครับพยายามโดนดึงหลุด low แต่ถามว่าดึงหลุด low แล้วราคาปิดมันหลุดหรือเปล่าก็จะเห็นว่าราคาปิดมันก็ยังไม่ขนาดหลุดนะครับยังไม่ขนาดหลุดอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสจะฟื้นตัวนะครับอาจจะฟื้นตัวปิด gap ประมาณ สามจุดศูนย์หก ได้นะครับแต่ว่าผมว่า เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกแรกในการเล่นของผมเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นพวกการกลับตัวที่มันมีความชัดเจนมากกว่านี้เยอะนะครับดังนั้นตัวนี้ก็มองคร่าวๆได้ว่าอาจจะกลับตัวมาปิด gap ได้แต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วน K-Bank นะครับ K-Bank เปิด gap เนี่ยผมว่าไม่ค่อยน่าตามนะครับคือปกติเนี่ยถ้าเราไปดูประวัติเนี่ยอย่าง K-Bank เนี่ยเปิด gap รอบที่แล้วคือตรงนี้นะครับคือถ้าไปตามเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ราคาที่มันไม่ค่อยดีนะครับซึ่ง K-Bank จุดซื้อมันผ่านไปแล้วนะครับคือสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้มันถอยมาเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับเวลาตรงนี้มันลงมาก็ไม่ถึงถ้าเปิด gap ตามขึ้นไปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปเน้นแนวไล่เท่าไหร่สำหรับตัวของ K-Bank นะครับตัวถัดมาเป็นตัวของ บี แปด นะครับ บี แปด ตอนนี้ คีย์สำคัญเนี่ยคงอยู่ที่เส้น ยี่สิบ วันแหละนะครับคือภาพใหญ่เนี่ยมันเป็น double bottom รอแล้วล่ะตอนนี้ถ้าเกิดเบรกผ่านเส้น ยี่สิบ วันได้เนี่ยแถว สิบสองเนี่ยผมว่าจะฟื้นตัวสำหรับตัว บี แปด ก็คือรอทะลุผ่านเส้น สองร้อย วันเนี่ยเส้น ยี่สิบ วันขึ้นไปก็ซื้อได้นะครับส่วนตัวของ ที เอฟ อี ซี เนี่ยผมว่าถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ ส่วนตัวของผิงอันแปดสิบนะครับผิงอันแปดสิบก็จะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยก็เป็นลักษณะของ sideway up เลยนะครับคือหุ้นจีนเนี่ยหรือหุ้นฮ่องกงเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเราจะเน้นเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เล่นตามกรอบ sideway up ไปนะครับถอยมากรอบล่างพยายามหาจังหวะซื้อนะครับขึ้นไปกรอบบนพยายามหาจังหวะขายนะครับจะเห็นว่าแนวต้านเนี่ย สองจุดสองสี่ ส่วนแนวรับเนี่ย สองจุดศูนย์สี่ หรือประมาณ สองจุดศูนย์หก แถวนี้สำหรับตัวของ ผิงอันนะครับ มาที่ บี แอล เอ นะ บี แอล เอ ผมว่าต้องยอมละนะครับคือสัปดาห์แล้วผมยังสู้อยู่เพราะว่า บี แอล เอ เนี่ยมันมี candle กลับตัวแล้วก็โอเคมีการเกิดการ cross over ขึ้นเนี่ยแล้วมี candle กลับตัวเนี่ยก็สู้ไปต่อแล้วกันนะครับแต่วันศุกร์เนี่ยหลุดนะครับหลุดแนวรับดังนั้นก็ต้องยอม stop loss ทิ้งมาก่อนสำหรับตัวของ บี แอล เอ นะครับแล้ววันศุกร์เนี่ยตลาดหุ้นมันฟื้นด้วยนะครับแต่หุ้นไม่ฟื้นอย่างเงี้ยก็ต้อง stop ออกมานะครับถัดมาเป็นตัวของ จี ซี นะครับจะเห็นว่า จี ซี กับ เอส ซี ซี เนี่ยมาแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับทะลุผ่านเส้น ยี่สิบ นะครับ pull back มาที่เส้น ยี่สิบ แล้วยืนได้ก็ขึ้นต่อนะครับผมให้ดูเห็นภาพชัดเลยก็คือทะลุผ่านเส้น ยี่สิบ ถอยมาที่เส้น ยี่สิบ แล้วยืนได้เนี่ยก็จะขึ้นต่อนะครับก็มองว่า พี ที จี ซี ยังมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นไปต่อนะครับจะเห็นว่าเป้าหมายเนี่ย จี ซี คือแกปเลยนะประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ดังนั้นยังมีโอกาสจะยังฟื้นขึ้นได้ต่อเนื่องสำหรับ พี ที ที จี ซี นะครับ ส่วนตัวของ แบม นะครับ แบม ตอนนี้ผมว่าก็เริ่มเป็นโซนของแนวรับแล้วแหละนะครับก็เพราะว่าลงมาก็ลึกเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้ประมาณ หกจุดสอง เนี่ยก็คือกรอบล่างของ Uptrend Channel นะผมว่าซื้อได้นะครับถ้ายืนไม่หลุดเนี่ยเป้าหมายรอบถัดไปก็ต้องทำ Higher High ไป หกจุดแปด หกจุดเก้า สำหรับตัวของ แบม นะครับถ้าผิดทางก็ต่ำกว่า หก บาทก็ stop loss ไปสำหรับตัวของ แบม นะครับ Home Pro นะครับมีอยู่ แปด บาทถือหรือขายนะครับแนะนำถือไปนะครับสำหรับตัว Home Pro เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นกรอบล่างเหมือนกันถัดมาเป็นตัวของ พี ที จี นะครับผมว่า พี ที จี น่าลุ้นเลยนะครับคือ พี ที จี เนี่ยผมว่าน่าจะเห็น false breakdown แล้วแหละนะครับที่หลุดตรงนี้เนี่ยน่าจะหลุดหลอกนะครับแล้วก็ candle เริ่มดึงกลับละผมว่าซื้อตรงนี้เนี่ย หกจุดแปดห้า เนี่ย stop เนี่ย หกจุดหกห้า นะครับผิดทางเนี่ยโดนนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าถูกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยปิดแกป เจ็ดจุดสองห้า เนี่ยก็คุ้มละนะครับแต่ผมว่าอาจจะไปถึงประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้สำหรับตัวของ พี ที จี นะครับดังนั้นกราฟเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับกลุ่มปิโตนะถามว่ากราฟ week ยังดีอยู่ไหมนะครับก็ยังดีอยู่นะครับในกลุ่มของปิโตนะครับแล้วตอนที่ผมไปคุยในตัว Trader เค พี เนี่ยนะครับผมเอากราฟกลุ่มพวก Conmat กับกลุ่มปิโตให้ดูกราฟ week เลยว่ากราฟ week มันมี candle กลับตัวนะครับสัปดาห์ที่แล้ว candle ก็ยังขึ้นมาอยู่นะครับซึ่งผมมองว่าก็ยังฟื้นได้ต่อเนื่องนะครับเพราะมันเป็นการฟื้นในกราฟ week นั้นกลุ่มปิโตก็ยังฟื้นได้ต่อเนื่องนะครับ เอส ซี ซี จะมีจังหวะย่อยเข้าไหมนะครับซึ่งผมมองว่าตอนนี้ เอส ซี ซี เนี่ยจังหวะย่อยเข้าตอนนี้ค่อนข้างจะลุ้นยากนิดหนึ่งเพราะว่าตัวของ เอส ซี ซี เนี่ยมันมันขึ้นแบบลอยมากแล้วนะครับคือเวลาเราเห็นหุ้นกลับตัวเนี่ยเวลาเบรกตอนแรกเนี่ยผ่านเส้น ยี่สิบ แล้ว pull back ในเส้น ยี่สิบ เนี่ยตรงนี้จะเป็นจังหวะเข้าที่ดีที่สุดนะครับหลังจากนั้นเวลามันขึ้นไปลอยตรงนี้แล้วถ้าเกิดมันอยู่ระหว่างเส้น ยี่สิบ กับเส้น สองร้อย เนี่ยแปลว่าจุดตรงนี้นะครับมันจะหาจังหวะเข้าได้ค่อนข้างยากมากคือถ้าเข้าตอนนี้มันจะเป็นจังหวะแบบทยอยเข้าแล้วมากกว่านะครับมันก็จะแบบต้องรอประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเนี้ยทีนึงแล้วก็แบ่งไม้แถวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอย่างเงี้ยทีนึงนะครับดังนั้นตัว เอส ซี ซี เนี่ยผมว่าจังหวะย่อเข้าเนี่ยเริ่มจะสามเริ่มจะหวังยากละสำหรับตัวของ เอส ซี ซี นะครับส่วน ไอ อาร์ พี ซี ล่ะนะครับ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราจะไล่เนี่ยว่า ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยน่าจะไล่ได้มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเพิ่งจะเบรกเส้น ยี่สิบ มาไม่ไกลแล้วยังห่างจากเส้น สองร้อย อยู่นะครับคือ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็เข้าสแกนของเรานะตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเปิดมาปุ๊บรีบคุยกันเลยนะครับว่ามีตัวไหนเข้าบ้างมันจะมี ไอ อาร์ พี ซี นะครับมี TOP นะครับมีตัว เค ซี อี แล้วก็มีตัว พี เอช เอช นะครับก็จะเห็นว่า ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็วันนั้นก็สามารถฟื้นทะลุขึ้นมาได้เลยนะครับคือ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยวันนั้นที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยมันเป็นกราฟรายสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับคือมันเป็น divergence ระดับระดับสัปดาห์นะครับคือถ้าเกิดเป็น divergence ระดับสัปดาห์เนี่ยผมว่าเส้น ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ย หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะเป็น target นะครับคือถ้าเกิดจาก หนึ่ง บาทไป หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยผมว่ากราฟเนี่ยโดยรวมเนี่ยค่อนข้าง ดีเลยนะครับดังนั้นก็สามารถถือได้นะครับหรือถ้าเกิดวันศุกร์ยังไม่ซื้อเนี่ยนะครับวันนี้พอซื้อตามได้ไหมผมว่ายังพอซื้อตามได้เพราะว่าก็ยังยังเบรกมาถามว่าแพงกว่าวันศุกร์ไหมก็แพงกว่าแหละแต่ว่าเป็นการแพงกว่าแบบยังยังตามได้นะครับ มาที่ตัวของ เอ็น เอ ที นะครับ เอ็น เอ ที นะครับสำหรับตัวของ เอ็น เอ ที ผมขอดูแป๊บหนึ่งตัวนี้มันหุ้นใหม่แล้วผมไม่ค่อยได้ดูผมจำไม่ได้ว่ากราฟเป็นยังไงนะครับก็เปิดมาขึ้นไปก่อนแล้วก็ลงนะครับแล้วก็ลงลงซึมมาซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับหลุดโลนะครับเป็นทำ นิวโลเนี่ยต่ำกว่าโลเดิมที่แถว สามจุดแปด กว่าๆนะครับผมเลยมองว่าแนวโน้มยังไม่ดีนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยต้องกลับมายืนเหนือโลที่มันหลุดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะประมาณใกล้ๆตรง สามจุดแปดห้า ถ้าเกิดกลับมายืนได้เนี่ยเราถึงจะเริ่มมองเชิงบวกสำหรับตัวของ เอ็น เอ ที นะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาต่อที่ตัวของ พี อาร์ ไอ นะครับตัวของ Primo Service Solution นะครับตัวนี้ผมว่ากราฟก็ยังแย่อยู่นะครับ คือมันเป็นการหลุดโลเนี่ยมันเป็นการหลุดโลพร้อมกับการเปิดแกลบนะครับการหลุดโลพร้อมกับการเปิดแกลบ เนี่ยแล้ว pattern ของการลงเนี่ยมันคือ มันเป็นเป็น pattern ประมาณนี้ด้วยนะครับมันคล้ายๆกับพวก descending ด้วยนะครับคือการที่มันเกิด descending เนี่ย แล้วมันหลุดลงเนี่ยแล้วมีการเปิด gap เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงกับการเป็น breakaway gap นะครับดังนั้นเวลาหุ้นตัวไหนที่เรากลัว breakaway gap เนี่ยเราก็ยังไม่ควรเข้าไปเล่นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือเป็นข้อยกเว้นในเชิงที่ไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยตัวไหนหลุดโลลงมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบเป็นการเกิด false break แต่ตัวนี้นะครับมันมีความเสี่ยงที่มันจะเป็นการหลุดจริงมากกว่าดังนั้นก็ ผมคิดว่าควรจะหลีกเลี่ยงมากกว่านะครับก็ยังไม่เหมาะกับการเก็งกำไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขออีกสองตัวสุดท้ายนะครับเวลาเราจะหมดละก็มาที่ตัวของ Baidu แปดสิบ นะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่นยากในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ผ่านสักทีนะครับกับเส้นสองร้อยเนี่ยผมถอยไปให้ดูว่า ไอ้เส้นสองร้อยเนี่ยหลายทีแล้วนะครับที่ขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ผ่านสักทีแต่ความหวังรอบเนี่ยผมว่าสูงมากเพราะว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยเข้าใกล้กันเรื่อยๆแล้ว ถ้าเกิด ตัดขึ้นมาได้แล้วเบรกได้รอบเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นรอบจริงสำหรับตัวของ Baidu แปดสิบ ละนะครับหลังที่ก่อนหน้านี้เราก็โดนโดนหลอกกันมาในช่วงต้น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 นี้เหมือนกันนะครับแต่รอบนี้ถ้าเกิดตัดขึ้นมาได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการเบรกจริงละนะครับเป้าหมายนะครับก็คงประมาณ สี่จุดสาม กว่าๆตรงนี้นะครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยศุภาลัยนะครับศุภาลัยผมชอบนะคือตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ผมลังเลว่าจะหยิบเข้ามาเป็นหุ้นแนะนำในช่วงเช้าเลยดีหรือเปล่านะครับคือเส้นยี่สิบเนี่ยตรงนี้ถามว่าซื้อได้ไหมมันก็ซื้อได้แหละแต่ที่ผมยังไม่หยิบมาเนี่ยคือผมรออีก pattern หนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดเส้นยี่สิบมันยืนได้จริงเนี่ยมันจะเกิด pattern นี้ขึ้นก็คือ Invert Head and Shoulder ผมก็เลยแบบเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด confirm pattern เนี่ยค่อยหยิบมาแนะนำก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นนำไปก่อนหนึ่ง step เนี่ยเพื่อจะ bet เลยว่าตรงนี้คือไหล่ขวาเนี่ยก็สามารถซื้อศุภาลัยที่จุดตรงนี้ได้นะครับ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้สำหรับตัวศุภาลัยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เก้าโมงห้าสิบห้า แล้วก็หมดเวลาของทางเทคนิคแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ